ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เรื่องในเรื่องของท่านวิทุรบัณฑิต ตอนนี้แล้วก็ตอนที่แล้วน่าจะได้นามว่าวิทุรบัณฑิตสอนลูก แต่ความจริงคำสอนของท่านน่ารักจริงๆสดชื่นจริงๆวันนี้ก็ไม่ขอทานไม่ไม่ขอทวนของเดิม ก็จะว่ากันไปเลยนะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท อย่าลืมพระว่าถ้าพอใจแล้วก็เทปที่วัดเขามีนะ แต่ความจริงเทปที่วัดมีเนี่ยไม่ได้โฆษณาขาย เพราะว่าตามที่เขาเอาออกจำหน่ายไปราคามันไม่เท่าเทปเปล่าในท้องตลาด ถามว่าขาดทุนไหม ก็ต้องตอบว่าได้กำไร ได้กำไรตอนไหนได้กำไรตอนที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ทำเป็นทานชนะทานทั้งปวง ฉะนั้นส่วนที่ขาดจึงถือว่าเป็นธรรมทาน คุยกันเรื่องต่อไปในเรื่องราวที่ท่านวิทุรบัณฑิต ท่านสอนลูกชายของท่านต่อ เป็นว่าท่านบอกว่าเป็นข้าราชการ จะต้องเป็นคนที่มีท้องน้อยดุจจะคันธโน เอาละสิมาละ เอแต่ว่าข้าราชการสมัยปัจจุบันนี้ท้องน้อยแต่ท้องยาง มันมีสมัยหนึ่งนะท่านเรียกว่าพุงยางคือท้องยาง พอกินอะไรเข้าไปมันก็ยืด มันเลยไม่รู้จักเต็ม คือหมายความว่าเขารวยกันจนแสนรวยในเฉพาะบางคนในสมัยนี้นานมาแล้วนะ เรื่องนี้นานมาแล้วตั้งแต่สมัยปู่อาตมาเป็นเด็ก ตอนนั้นท่านบอกว่ามีข้าราชการรุ่นหนึ่งเรียกว่าคณะหนึ่ง เป็นคนท้องยาง หรือว่าเป็นคนพุงยางอาตมาโตแล้วตอนนี้กำลังจะรับราชการอยู่สมัยนั้น ท่านก็เรียกไปท่านบอกว่าหลานรัก ปู่รับราชการมาจนกระทั่งแก่ ปู่ก็ไม่รวย แต่ว่าปู่ไม่รวยปู่ก็ไม่จน ปู่เป็นคนมีจิตสบาย เขาลือก็ว่าโกงที่ไหนกินที่ไหนปู่ก็มีใจเป็นสุข ถือว่าเรามีน้อยแล้วก็กินน้อยเรามีมากแล้วก็กินมาก กินน้อยกินมากกินของดีกินของเลวก็กิน ซึ่งรสอาหารจะปรุงแบบไหนก็ตามมันก็มีรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานรสขมมันก็มีแค่นั้น กินหมูก็อิ่มกินผักจิ้มปลาร้าน้ำพริกก็อิ่ม กินปลาก็อิ่มไม่จำเป็นต้องเลือกกินกินเพื่อยังชีวิตให้ทรงตัวอยู่ และถ้าเป็นข้าราชการจงอย่าทุจริต ทำตนเป็นคนพุงยางนะท่านชี้ตัวอย่าง ว่าสมัยท่านเป็นเด็กเห็นข้าราชการพุงยาง กินเข้าไปเท่าไรมันก็ไม่อิ่ม มันยืดออกมายืดออกมายืดออกมา แต่ว่าที่สุดของยางมันมีอยู่นั่นก็คือ พอบางจัดยัดเข้าไปพุงแตกตอนนี้ความชั่วปรากฏ นี่ละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไอ้เรื่องพุงยางนะมันไม่ดี อย่าคิดว่าใครเขาไม่รู้นัตถิโลเกละโหนามะความลับไม่มีในโลก คุยเรื่องของท่านต่อไปดีกว่าท่านบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการ ต้องเป็นคนมีท้องน้อยเหมือนกับคันธนู คือว่าอย่ามักใหญ่ไฟสูง จงใหญ่แล้วก็อย่าเห็นก็ได้ฝ่ายเดียว ต้องเป็นคนที่มีลิ้นเหมือนปลา นะลิ้นปลามันเป็นยังไงเนาะ มีลิ้นเหมือนปลาคือไม่เจนจาหาเรื่องให้เดือดร้อนให้เคืองพระราชหฤทัย แล้วก็ต้องเป็นผู้มีอาหารน้อยคือไม่มักมากในลาภผลที่จะใช้จ่ายให้ฟุ่มเฟือย พึงสอดส่องรักษาราชกิจ ไม่ผิดพระราชประเพณี ต้องกล้าพอที่จะสู้กับอุปสรรค คือแก้ข้อข้องใจ และก็ไม่มัวเมาในอิสตรี ไม่สัมผัสเป็นเหตุให้สิ้นเดชแน่ ให้มัวเมาเรื่องผู้หญิงกินอะไรต้องให้หนูป้อน แล้วเมื่อสิ้นเดชอันเป็นเหตุแก่การต่อสู้กับความหลงแล้วนะ เมื่อสิ้นเดชอันเป็นเหตุต่อสู้กับความหลงเสียแล้ว ผลก็คือไอหรือหอบกระวนกระวาย แล้วก็อ่อนกำลัง ฟังให้ดีย้อนตรงนี้ท่านนิดที่ท่านว่ายังไงเนาะ ท่านว่ายังไงคือไม่พึงมัวเมาในอิสตรี เพราะสัมผัสเป็นเหตุให้สิ้นเดชนี่ หมายความว่าสุรานารีภาคีกิราบัติ เป็นทางแห่งความชิบหายของบุคคลผู้หลงอยู่ และท่านพูดต่อไปว่าเมื่อสิ้นเดชอันเป็นเหตุต่อสู้กับความหลงแล้ว ผลที่จะได้รับก็คือไอหรือหอบหมายความมันทุกข์อ่ะ กระวนกระวายและอ่อนกำลัง หมดฤทธิ์หมดแรงหมดทรัพย์สินหมดศักดิ์ศรี มันก็มีแต่ความทุกข์ เป็นอันว่าคุยกันต่อไปท่านบอกว่าอย่าพูดมากจนเกินประมาณนะ คืออย่าเป็นนักฟุ้ง พูดมากเกินไปเฟ้อมันต้องดูความสามารถของตัวเสียก่อน แล้วก็จงจะนิ่งเสียที่เดียวก็ไม่ควร ในเมื่อถึงคราวจะพูดก็พูดพอประมาณไม่พร่ำเพรื่อ ต้องอดทน ไม่ฉุนเฉียวไม่โกรธง่าย แล้วก็อย่ากระทบกระเทียบเปรียบเปรยให้รำคาญหูคน รักษาสัตว์ระวังถ้อยคำมิให้ ปฏิบัติจากความเป็นจริงเอาเอาใหม่นะ รักษาสัจจะ ระวังถ้อยคำมิให้วิบัติ จากความเป็นจริงคือไม่ให้ผิดจากความเป็นจริง พูดถ้อยคำที่นิ่มที่นุ่มนวล ควรดื่มไว้ใจไว้ในใจนะ พูดแต่ถ้อยคำที่นุ่มนวล ควรดื่มไว้ในใจ อย่าเป็นคนส่อเสียดเดียดฉัน ก่อความบาดหมางในหมู่คณะ ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล น่าฟังน่าฟัง ฟังแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามใจ ทำได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ว่าคนพูดเห็นว่าคิดว่ามีประโยชน์มาก นี่ต่อไปท่านก็สอนต่อไป ว่าเป็นข้าราชการ จะต้องบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาให้ผาสุก ว่าแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลควรจะเกื้อกูลนอบน้อมให้ชอบธรรม หมายความว่าควรจะนอบน้อมอ่อนอ่อนปราณี ไม่ตีเสมอท่าน ควรจะมีหิริความอาย โอตตัปปะความกลัว คือว่าอายความชั่วถ้าเราจะทำความชั่วแล้วก็รู้จักหน้าบางๆเสียบ้าง อย่าให้มันหนามันก็หน้าถนน ไอ้หน้าถนนนะรถวิ่งไปเวียนเกวียนวิ่งไปคนเดินไป มันช้างม้าโคกระบือเดินไปมันไม่รู้สึก อย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าถนน แต่ว่าเป็นข้าราชการจะต้องทำเป็นหน้าผิวเปลือกเปลือกกระเทียม ผิวเปลือกกระเทียมนี่มันผิวบางๆหน้าบางๆรู้จักอายอายความชั่วอายความทุจริต แล้วก็มีโอตตัปปะเกรงกลัวว่าหน้ามันจะขาด คือผลของความชั่วนะมันจะฉีกหน้าให้หน้าขาดนะ และก็ควรจะพบ ควรเดี๋ยวก่อน ควรปฏิบัติตนให้เป็นกัลยาณมิตรคือมิตรที่ดีงามกัลยาณงามนะ คือมีความประพฤติดีหนึ่งไม่ทำตนให้ผิดกฎหมาย สองสองไม่ทำตนให้ผิดกฎข้อบังคับในการปฏิบัติคือระเบียบวินัย สามไม่ฝ่าฝืนประเพณีสี่มีศีลธรรม อย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าเปลือกเปลือกกระเทียม ไม่ใช่หน้าถนน นะแล้วก็ต่อไป จงบำรุงจิต และความประพฤติให้ดีงาม คือว่ามีหิริโอตตัปปะนั่นแหละหน้ามันดีแล้วก็มีเมตตาทรงพรหมวิหารสี่ และควรจะมีอาจาระสมบัติ อาจาระแปลความประพฤติทั่ว พูดง่ายๆว่าควรจะมีปฏิปทาคือความประพฤติทั่วไปด้วยความดี ที่ได้ฝึกหัดไม่ดีแล้ว และก็มีศิลปะคือศึกษาพอสามารถในราชกิจ หมายความว่ามีความรู้ด้วยมีความสามารถด้วยในการปฏิบัติราชการ ไม่ใช่ว่ามานั่งทุจริตคิดไม่ชอบ และต่อไปท่านกล่าวว่าจงรู้จักข่มจิต ไม่ทำตนให้วิปริตเพราะขาดสังวรไอ้คำว่าสังวรในความระระวังสำรวมนะระมัดระวัง คือว่าข่มใจไว้ไม่ทำตนให้ขาดจากการสำรวมคือระมัดระวัง ว่าวินัยมียังไงกฎหมายมียังไงประเพณีมียังไงศีลธรรมมียังไงหน้าที่ของเราควรจะปฏิบัติยังไง อันนี้ต้องทำใจให้สม่ำเสมอถึงแม้จะยากลำบากอยู่บ้างจะวุ่นวายอยู่บ้างก็ช่าง ถือว่ามันเป็นหน้าที่ เราต้องทำกิจนี้ให้มันดีที่สุดที่พึงดีได้ และต่อไปท่านว่า จงมีตนฝึกฝนพร้อมทั้งวิทยาคือความรู้ และก็จริยาคือความประพฤตินะจริยาสมบัติ เป็นผู้คงไม่แปรผัน ทั้งในคราวสมบัติ และวิบัติ ตอนนี้ท่านบอกว่า คือไม่ดีใจ ลิงโลดในเวลาที่มีโชค และก็ไม่เศร้าโศกเมื่อเวลาที่มีเคราะห์ร้ายนะไอ้สมบัติและวิบัติเนี่ย หมายความคงเป็นผู้คงที่หมายความมีอารมณ์ทรงตัว เราเคยทรงกำลังใจยังไงก็ปฏิบัติตนให้ทรงอยู่แบบนั้น ถ้าสมบัติใหญ่ได้ลาภสักการะบางทีก็ลิงโลดทะเยอทะยานเพ่นโผนโจรทะยาน แสดงว่าฉันเนี่ยเด่นฉันเนี่ยดี โอ้อวดด้วยประการทั้งปวง นี่ลิงโลดโดดเต้นนะ แต่เพิ่งคราววิบัติเขาผลักให้กระเด็นไปโมโหโทโสนั่งเศร้า และประกอบด้วยการตีเสมอริษยาใจท่านหมายความแหมเวลาฉันไม่ได้ทำงานนั้นฉันก็นั่งด่าชาวบ้านให้มันชอบใจ ถ้ากูทำแล้วก็จะต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้จะได้มีประโยชน์อย่างนั้นมีประโยชน์แบบนี้ แต่ว่าเวลาที่มีเวลาทำความดีไม่อยากทำทำแต่ความชั่วเห็นแก่ตัวเป็นใหญ่ อย่างนี้ถือว่าไม่ควรปฏิบัติ ท่านกล่าวต่อไปว่า จงอาศัยความอ่อนโยนไม่เย่อหยิ่งนะ ไม่ประมาทในราชกิจ มีความประพฤติสุจริตและขยันไม่เกียจคร้านในการปฏิบัติ คือทนุบำรุง การปฏิบัติทนุบำรุงในหน้าที่ราชการที่ตนจะพึงจะทำนะนะ และต่อไปท่านก็บอกว่าถ้าเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นข้าราชการ ควรจะประพฤติอ่อนน้อมมีความเคารพยำเกรงในผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนเรียบร้อยทั้งกายและวาจา ให้ผู้ที่สมาคมคบหาได้รับความสุขทั้งกายและใจ ทูตต่างประเทศที่เขามาส่งเขามาที่เขาส่งมาด้วย ด้วยเรื่องเนื่องด้วยความลับ ควรเว้นไว้ให้ห่างไกลอย่าเข้าไปใกล้เคียงนี่หมายความเขาส่งทูตมาเพื่อความลับอย่าเข้าไปยุ่ง พึงเอาใจใส่ดูแลแต่เจ้านายของตน อย่าสารวนด้วยคนของ ราชปรปักษ์ เพราะพึงดูแลใจใส่แก่แต่เฉพาะนายของตน อย่าสารวนด้วยคนของราชปรปักษ์ นี่หมายความควรจะทนุบำรุงบ้านเมืองของตนคนของตนในประเทศของตนให้มีความสุข อย่าไปรับสินบายค่าสินบนอย่าเป็นขี้ข้าศัตรูที่ทำลายชาติ ใช่ไหม จำไม่ได้นะเวลานี้มีไหมรับเงินกันตั้งสี่พันล้านมีบ้างไหม นี่สมมติเอานะ เขาว่าให้หนึ่งล้านไม่เอา ประเทศชาติของฉันไม่เอา ฉันจะอยู่ให้มันเป็นสุขแกมาเป็นนายฉันเดี๋ยวแกก็ขับฉันเอาเขาเลยให้ร้อยล้านเอาไหม ไม่เอา เอาพันล้านเอาไหมไม่เอา สี่พันล้านเอาไหมชักหน้ามืด ชักหน้ามืดเอาเงินมาวางทับตัวตั้งสี่พันล้านนี่ตายนี่สมมติเอานะ แต่เรื่องปัจจัยคือเงินเนี่ยระมัดระวังมากมากเพราะทำให้ใจอ่อนง่าย ท่านสอนต่อไปว่าข้าเป็นข้าราชการ เมื่อหวังความเจริญแก่ตน ควรเข้าหาสมาคมพราหมณ์ผู้มีศีลที่เป็นพหูสูตร และก็สมาทานศีลบำรุงด้วยข้าวด้วยน้ำ และก็พึงไต่ถามบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ แก่พระสมณชีพราหมณ์นั้น ความจริงสมณชีพราหมณ์เนี่ย ก็ย่อมเป็นคุณแก่ประเทศชาติคือราชการอยู่มาก เพราะข่าวต่างๆนั้นมักจะมารวมอยู่ที่วัด ฉะนั้นกษัตริย์ในสมัยโบราณในข้าราชการสมัยนั้นท่านยังใกล้ชิดวัด การบริหารราชกิจของท่านจึงเป็นไปด้วยดี เอาต่อไปท่านว่ายังไงเป็นข้าราชการต้องเป็นผู้สุขุมรอบคอบฉลาดในราชกิจ และก็สามารถจัดการให้ดำเนินไปได้เรียบร้อย รู้จักการรู้จักสมัยว่าควรไม่ควรจะปฏิบัติยังไง นี่ต้องฉลาด ท่านกล่าวต่อไปว่าบุตร หรือพี่น้องวงญาติ ผู้ไม่ตั้งอยู่ในศีจารศีจารวัตร ศีลาจารวัตรนะนั่นหมาย บุตรหรือพี่น้อง วงญาติ ผู้ไม่ตั้งอยู่ในศีลาจารวัตร ไม่ควรยกย่องให้เป็นใหญ่ปกครองในหมู่คณะ เพราะว่าเขาเป็นคนพาลคือคนเลว อันคนพาลได้กล่าวว่าไม่ใช่ญาตินี่หมายความถ้าใครเขาเลวนะสั่งสอนแนะนำกันไม่ได้ ฝ่าฝืนเอานอกลู่นอกทางเนี่ยต้องถือว่าคนนั้นไม่ใช่ญาติ อืม เปรียบเหมือนกับคนตายที่ถอดถูกทอดทิ้งไว้แล้วในป่า มีแต่จะผลาญทรัพย์ให้พินาศ และไม่อาจจะยังราชกิจให้สมบูรณ์ได้คนเช่นนี้ ไม่ควรยกย่อง แต่เมื่อเขาเข้ามาก็หาคน ให้เสื้อผ้าและอาหารพอเลี้ยงชีพ ฟังอีกนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าคนพาลนะมีแต่จะผลาญทรัพย์ให้พินาศไม่ควรจะคิดว่าเป็นญาตินะ และก็ไม่อาจจะทำราชกิจกิจการให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ คนเช่นนี้ก็ไม่ควรจะยกย่อง เว้นไว้แต่ว่าเมื่อเขาเข้ามาหา ก็ควรสงเคราะห์เกื้อกูลด้วยเสื้อผ้าและอาหารพอเลี้ยงชีพหมายความไม่ตัดเสียเลย ไม่คบไม่ปฏิบัติด้วยไม่เดินตาม แต่เขาจะอดตายก็ให้เขาบ้างตามสมควรไม่มากนักนะ นี่ก็ท่านว่าดี แต่ว่าผู้ทาสกรรมกรผู้ใด ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม เป็นคนขยันหมั่นเพียร ก็ควรจะยกย่องให้เป็นใหญ่ปกครองในหมู่คณะ นี่หมายความถ้าญาติไม่ดีก็จะยกย่อง แต่ถ้ากรรมกรลูกจ้างคนรับใช้ ถ้าเขาดีมีศีลธรรมมีความสามารถเราตั้งให้เขาเป็นใหญ่ในตระกูลในหมู่คณะในงานที่เราจะพึงปฏิบัติได้อันนี้แหมน่ารักน่ารัก ท่านให้เลือกเอาแต่คนดีจริงๆ ท่านกล่าวต่อไปว่าเป็นข้าราชการพึงประกอบไปด้วยศีราจารวัตรมีสัจธรรม ไม่ละโมบโลภมากไม่เห็นแก่ได้จนออกหน้าออกตา พึงประพฤติตามใจเจ้าตามใจเจ้าไม่เข้าเข้าคงไม่เข้าข้างคนผิดนะ ว่าจงประพฤติ ตามใจเจ้านะ ไม่เข้าข้างคนผิด มีความจงรักภักดีคงที่ต่อหน้าลับหลัง ต้องรู้จักพระราชนิยม เอ๊ะพระราชานี่ชอบใจอะไร พระราชนิยมนะ และก็ปฏิบัติตามพระราชประสงค์ อย่าขัดพระราชอัธยาศัย เวลาที่จะผลัดผ้าพระภูษาและก็สงสนาน พึงก้มศีรษะชำระพระบาท แม้จะทรงกริ้วกราดก็ต้อง แม้จะทรงกริ้วกราด ต้องพระราชอาญาก็อย่ามีการโกรธตอบ นี่หมายความว่าท่านจะโกรธท่านจะกริ้วจงอย่าโกรธตอบนะ ไอ้ตัวขันติเนี่ยมันทำให้เกิดความสุข ท่านสอนต่อไปว่าพระเจ้าแผ่นดิน เป็นผู้ผู้เป็นผู้เป็นที่พึ่งที่พึงสักการะบูชา นี่หมายความว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้ที่ควรจะเป็นที่พึ่งของเราแล้วเราก็ควรสักการะบูชา เพราะว่าพระองค์พระราชทานทั้งที่นอนหมอนมุ้ง ผ้านุ่งผ้าห่มยวดยานบ้านเรือนที่อยู่อาศัย สามารถจะบันดาลพวกสมบัติใดๆคืออิสริยยศ และบริวารยศ ให้ตกทั่วถึงกัน เหมือนกับมหาเมฆฝนที่ทำ เหมือนกับมหาเมฆที่ทำให้ฝนตก ทั่วไปแก่หมู่สัตว์ จึงสมควรที่จะบูชาพระองค์ท่านโดยแท้จริง นี่พยายามพูดช้าๆเพื่อประโยชน์กับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผู้รับฟัง ถ้ารำคาญว่าเนิบเนิบเกินไปแล้วขออภัยด้วย ว่าเร็วหรือเดี๋ยวท่านก็บอกฟังไม่ทัน แต่พูดอย่างนี้อาตมาพูดแล้วยังจำไม่ได้เลยว่าพูดอะไรได้บ้างไปบ้าง ท่านผู้ฟังอาจจะจำได้ดีกว่าอาตมา ในเวลานี้ถือว่าเป็นนักเรียนอนุบาลด้วยกันก็แล้วกันนะ หรือบางทีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาจจะตกอยู่ในฐานะนักเรียนชั้นมัธยมหรือชั้นอุดม แต่อาตมาเองเนี่ยกำลังเป็นอนุบาลกำลังศึกษาอยู่ด้วย ต่อไปท่านบอกว่านี่แหละเจ้าทั้งหลาย คือ ราชวสดีธรรม หมายความว่า ธรรมที่ทำความดีแก่ในในราชกิจในฐานะที่เป็นข้าราชการของพระราชา สำหรับข้าราชการก็ควรจะประพฤติตาม จะได้มีจะได้เป็นที่โปรดปรานได้รับความนับถือจากเจ้านายทั้งหลาย ท่านรวมความว่าข้าราชการทั้งหมดเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้นะไม่ใช่ทำแก่พระราชาองค์เดียว แม้แต่ผู้บังคับบัญชาชั้นรองรองลงมาเราก็ควรจะปฏิบัติแบบนี้ ถ้าปฏิบัติแบบได้แบบนี้ความดีมันทรงตัวเราก็มีแต่ความเจริญ เพื่อการทรุดตัวไม่มี เป็นอันว่าข้าราชการที่ฉลาดสมัยหนึ่ง มีความจริงมีหลายท่านแต่ยกตัวอย่างท่านหนึ่งเช่นอะไร หลวงวิจิตรวาทการ ท่านผู้นี้ราชการของท่านไม่ตก ไม่ว่าใครจะขึ้นมาหลวงวิจิตรก็มีส่วนร่วมในการปฏิบัติราชการตลอดเวลาจนกระทั่งสิ้นชีวิต ที่หลายๆคนเพื่อนกันพับฐานไปหมดแต่ปรากฏว่าท่านเจริญขึ้น ก็จงดูตัวอย่างว่าท่านหลวงวิจิตรวาทการท่านมีความฉลาดขนาดไหนท่านใช้อะไร ความจริงหลวงวิจิตรวาทการเป็นปริญญาห้าประโยค ท่านอาจจะเอาคำสอนของท่านวิทูรบัณฑิตนี้ไปปฏิบัติก็ได้ ฉะนั้นข้าราชการทั้งหลายที่ยังคิดว่าท่านยังฉลาดไม่พอก็ลองนำไปประพฤติปฏิบัติ แต่คิดว่าท่านมีความเห็นฉลาดกว่านี้ก็ไม่ต้องนำเอาไป ท่านี้ที่ที่กล่าวมานี้พรหมสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเทศไว้เป็นธรรมทาน หมายความว่าเอาของเนี่ยไปตั้งวางไว้เป็นสาธารณะ ใครจะใช้ใครจะบริโภคก็ได้ ใครไม่ใช้ใครไม่บริโภคก็ได้ถ้าที่พูดมานี้ก็เช่นเดียวกัน อาตมาในฐานะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงธรรม ก็ขอพูดไว้เป็นกลางๆหนังสือท่านบอกว่าข้าราชการอาตมาก็บอกว่าข้าราชการ แต่ที่พูดมานี้นั้นอาตมาก็บอกแล้วนี่ไม่ใช่ปัญญาของอาตมาเอง เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ที่ทรงตรัสไว้ในเรื่องวิทูรบัณฑิต ว่าสมัยนั้นพระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นธุรบัณฑิต เออคุยกันต่อไป เมื่อเมื่อพระวิทูรบัณฑิตสั่งสอนบทพัญญาจบลง ก็เป็นเวลาถึงสามวันตามกำหนดพอดีโอ้โห พอรุ่งเช้าจึงได้อาบน้ำชำระร่างกายและบริโภคโภชนาหารรสเลิศต่างๆเสร็จแล้ว จึงได้พาหมู่ญาติไปสู่พระราชนิเวศ เพื่อเข้าเฝ้าทูลลาไปกับมานพถวายบังคมแล้วก็กราบทูลว่า ไปไหม เมื่อขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้จอมราช ข้าพระองค์จะขอถวายบังคมลาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ไปกับมานพในวันนี้ เขาจะนำไปร้ายดีอย่างไรก็ยังไม่ทราบกล่าว ก็ก็ ยังไม่ทราบกล่าว กล่าวกระหม่อมจะขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงคอยฟังข่าวด้วย ข้าพระพุทธเจ้าขอฝากภรรยาญาติและก็มิตรของข้าพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงกรุณาชุบเลี้ยงเหมือนเมื่อข้าพระพุทธเจ้ายังพึ่งพระบรมโพธิสมภารอยู่ การที่ข้าพระองค์ตอบคำถามของมานพว่าเป็นทาสนั้น ข้อนี้เป็นความผิดพลาดของข้าพระพุทธเจ้าของข้าพระองค์เอง นะ ข้าพระพระราชอาทิยาไม่พ้นเกล้า ข้าพระองค์เห็นโทษแล้วขอพระองค์จงมีพระมหากรุณา พระพระราชอภัยโทษ แก่ข้าพระองค์ได้เถิด ข้าพระองค์ไม่ได้มีที่พึ่งอื่น อีกแล้ว แม้พลั้งพลาด นั้นพลาดพลั้งในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นประการใด ก็ขอได้โปรดเป็นที่พึ่งบรมโพธิสมภารของข้าพเจ้าต่อไปเถิดพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ขลุกขลักไปนิดเพราะระวังเวลา เป็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าตอนนี้วิทูรบัณฑิตกำลังลาพระราชา จะต้องไปกับปุณณกยักษ์แต่ความจริงตอนนี้ปุณณกยักษ์เข้าใจผิด คิดว่าเขาต้องการแต่หัวใจ จึงมุ่งทำร้ายวิทูรบัณฑิตแต่ว่าเกียรติเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพึงรับฟังในวันต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี